สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะประจำเดือนมิถุนายน 2566 นั่นเองค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ค่ะจะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ ไม่แนะนำให้ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะในดูเพื่อเขาเรียกว่าเป็นไกด์ไลน์เฝ้าระวังเป็นคำเตือนนะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านได้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของการลงทุนนะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนนะคะเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือน มิถุนายนเป็นอย่างไรนะคะ มาช้าเนาะแต่ก็มานะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เฝ้ารอนะคะการงานค่ะ การงานได้6ไม้เท้านะคะ Tower ค่ะThe Lover นะคะและเป็นไพ่9เหรียญค่ะการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะมองว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะเป็น คำสั่งลงมาแบบกระทันหันหรือว่าคุณอาจจะได้ย้ายแบบกระทันหันก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ย้ายแบบเขาเรียกว่า บางคนอาจจะได้แบบเปลี่ยนงานไปเลยย้ายงานไปเลยเปลี่ยนที่ไปเลยหรือบางคนก็ทำงานเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่า <coughs> ทำบริษัทเดิมทำองค์กรเดิมแต่อาจจะเป็นการโยกย้ายสาขาอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่ายังมีความมั่นคงในเรื่องราวงานของการงานถ้าหากว่าหลังจากการโยกย้ายหรือเปล่าก็มองว่ามันเหมือนกับไม่ว่าคุณจะย้ายไปที่ใหม่หรือว่าอยู่ที่เดิมมันจะเป็นการย้ายแบบ มั่นคงมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ เป็นการโยกย้ายที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นด้วยนะคะแต่สำหรับใครที่ทำงานประจำนะไม่ได้โยกย้ายที่ไหนนะคะก็มองว่า จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรนะคะทำให้เราทำงานราบรื่นมากขึ้นทำให้เรามีความสุขกับการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่อาจจะได้การ ยอมรับความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆจากเพื่อนร่วมงานจากบอสจากหัวหน้านะคะนะก็มองว่ายังมีความสุขดีกับการทำงานนะคะปัญหามีค่ะทุกๆงานทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะทำงานอะไรมีปัญหาในทุกๆงานหมดนะคะแต่จะเป็นปัญหาที่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะแล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รื้องานเก่ากลับมาทำ นะคะ กลับมาแก้ไขนะคะ ดังนั้นมองว่าใน เดือนมิถุนายนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตั้งใจแล้วก็รอบคอบให้ดีนะคะ จะได้ไม่หนักไม่เหนื่อยมากนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าว่างงานนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้งานไหมก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะได้รับโอกาสแบบไม่ได้ทันตั้งตัวไม่คิดไม่ฝัน นะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตามแต่หมายมองว่าถ้าหากว่าโอกาสมันมาแล้วค่ะก็ขอให้รับไว้เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสที่ ตัวคุณสามารถที่จะต่อยอดหรือว่าสามารถที่จะทำไปได้ยาวๆเลยแล้วก็มีความมั่นคงเงินดีด้วยนะคะเนาะก็ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการเงินค่ะการเงินไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่7ดาบค่ะบางคนอาจจะมีแผนในใจที่จะลงทุนทำอะไร3ถ้วยนะคะ ที่จะลงทุนที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะ ได้เป็นไพ่ไฮโรแฟนค่ะการเงินนะคะมองว่า ใครที่อยากจะลงทุนไพ่บอกว่าให้ศึกษาให้ดีนะคะไม่ว่าคุณจะเปิดร้านทำออนไลน์ออฟไลน์หรือทำอะไรก็แล้วแต่เป็นการเอาเงินไปลงทุนนะคะตรงนี้ไพ่บอกว่าศึกษาให้ดีใจเย็นๆนะคะถามว่าถ้าหากว่าลงตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะมันก็ได้แหละนะคะแต่อยากจะให้คุณศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลให้ได้มากกว่านี้คุณต้องรู้จริงคุณต้องรู้ลึกคุณต้อง รอบคอบกับมันให้มากๆอะนะคะเนาะแล้วก็ บางคนนะคะอาจจะ หมดเงินไปกับการปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะหรือวางแผนท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้เนาะก็ถามว่ามันทำได้ไหมมันเที่ยวได้ไหมมันเฉลิมฉลองได้ไหมก็ได้แต่ไพ่ก็บอกว่าให้เพลาๆลงหน่อยนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีไม่ได้มีไพ่ของการลำบากอะไรนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ วางแผนให้ดีแล้วกันเพราะว่าไพ่พระขึ้นมาก็บอกว่าให้ วางแผนให้ดีรู้ว่าสิ่งไหน ควรจ่ายสิ่งไหนไม่ควรจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็จะบอกว่ามันก็เป็นความสุขอะซื้อความสุขถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะคะแต่คุณก็ต้องรู้ลิมิตของตัวเองด้วยไม่ใช่แบบว่าแบบไม่ได้วางแผนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เราอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่จะเข้ามาก็ได้นะคะในส่วนของโชคลาภนะโชคลาภของชาวราศีมิถุน ไม่มองว่าจะเป็นลาภปากซะมากกว่าเป็นของกินของฝากอะค่ะนะคะจะไม่ใช่เป็นแบบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็แล้วแต่ค่ะตรงเนี้ยจะยังไม่มีนะคะแต่จะเป็นลาภปากเป็นแบบของกินของฝากอะไรประมาณนี้แล้วก็ระมัดระวังนะคะทรัพย์สินสูญหายด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาก็อาจจะมีการวางไว้แล้วก็ลืมหรืออาจจะมีแบบคนมาหยิบฉวยไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังทรัพย์สินของคุณด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่ที่ เป็นไพ่ของหัวขโมยขึ้นมาด้วยนะคะคุณอาจจะไม่ได้แบบถูกลักขโมยหรือว่าถูกโจรปล้นอะไรขนาดนั้นแต่มันก็อาจจะเป็นการแบบวางไว้แล้วลืมที่ของหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยก็ให้ระวังดีกว่านะคะไพ่ที่ขึ้นมาก็คือเป็นไพ่เตือนนั่นแหละนะคะ ส่วนสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ Empress นะคะ ก็ สุขภาพค่ะกินเยอะนะคะกินเยอะเที่ยวเยอะนะคะแล้วก็เจริญอาหารกินอะไรทำอะไรก็มีความสุขนะคะแล้วก็กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องราวของน้ำหนักจะขึ้นด้วยนะคะแล้วส่วนใครที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะมีน้องเนี่ยนะคะก็บอกว่าให้ดูแลสุขภาพให้ดีก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีนะคะที่จะตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะทำบุญเพื่อที่จะเสริมดวงนะคะก็สามารถทำได้นะก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่างเกี่ยวกับน้ำนะคะหรืออาจจะทำบุญกับ เขาเรียกว่า มูลนิธิ ที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กอะไรประมาณนี้ทำได้เช่นเดียวกัน นะคะประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะคะแล้วก็จะเป็นคำเตือนดีๆนะให้กับชาวราศีมิถุนนะคะให้ได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเจอกันใหม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ